สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่กับคุณคเจมนะครับผม ไปเดินกัน มาซ้ายอีกแล้ว ไปครับผม เขาเอาขุนไปขึ้นไปทางด้านนั้นนะ ไปเดี๋ยวเราเตรียมทิ่มม้าซ้ายกันดีกว่า ทิ่ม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 ม้าซ้ายกระเด็นนะครับ กระเด็นไปไกลๆเลย ไปครับ ไปครับผม ดันขึ้นไปเลย ไปครับ เตรียมซ้อนเรือดีกว่า ไปครับผม จ่อไว้ก่อน เขาน่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าไอ้ตรงนี้เรา กำลังจะโจมตีตรงไหน เขาน่าจะกินตัดเราก่อนแหละ เขาน่าจะทิ่มเบี้ยใส่เราหรือเปล่า หรืออาจจะกินตัดนะทิ่มเบี้ยใส่ ผมปล่อยให้เขากินม้าไปเลยครับ ผมกินนี่ หงายเข้าไปตามแผน เขาต้องเอาโคนกินนะครับ เรามาเขาต้องหนีไม่นั้นเดี๋ยวเรือเราจะลุกกินม้าเขานะครับ เอาคิดหนักเลยคุณขเจม เอาไงครับ เอา เดี๋ยวคุณกดออกหรือเปล่าเนี่ยโอเค อ๋อเขาเดินมาไปป้องกันนะครับ อ่ะเราลุกไปทีหนึ่งให้เขาเสียจังหวะนะครับ โอเค กินครับผม ไปต่อมาไปเลย โอเค ไปครับผม ขึ้นไป เตรียมหงายนั่นเอง เขาต่อเว้ย ไม่ต่อครับ กินเบี้ยดีกว่า เอาสิ กินมาสิ โอเค กินครับ โอเค กิน ไป ไปครับผม กินไปเลยดีไหม กินไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไป ดัน เขาน่าจะไม่ทันนะครับ เรามีโคน2ตัว กินครับผม กิน ต่อเหรอ เรากินม้าดีกว่า ไว้ก่อนครับ ไว้ก่อน โอเค ไปครับ โอเค ดันขึ้นไปเลย ทำเรื่องให้โคนมันขึ้นได้นะครับ เอาไงครับ เอาไง เขากินนะครับ เรากินครับ เดี๋ยวเราเอาเม็ดไหลขึ้นนะครับ พวกเราบานเลยเว้ย ไป ไป เอาแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว โดนลูกกินมาแล้ว กินครับผม ไป กินเบียร์โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่กับคุณ เซโลเน็กนะครับ ไปมาเล่นกันดีกว่า ไปครับผม เล่นกันบ่อย เขาเล่นเป็นโคนอาหารการว่ะ ไป โอ้โห ไปครับผม ไป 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 แย่โคนเขาหนีไปฝั่งนู้นเว้ย ไปครับเราเล่นเป็นไม้ยงขวาแล้วกัน ดันขึ้นไป กิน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 ไม่กำลังเราไม่พอว่ะท่านผู้ชม ไปดันขึ้นไป โอ้งี้ต้องรีบแล้วจัดการ กินครับผม โอ้โอ ดันขึ้นไปครับ กินครับผม ป้องกันไว้ครับ ไปเร็ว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  ฮะ ท่านผู้ชมครับ เรือเขาเปรี้ยวครับท่านผู้ชม เอาซะหน่อยดีไหมเนี่ยฮะ โทษฐานเรือเปรี้ยว โทษฐานเรือเปรี้ยวเราก็ต้องจัดการครับ เดี๋ยว ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดการครับให้เรือเขามาอีกลำหนึ่งก่อน มันจะได้ติดขัดกันเอง โอเคโอเค ถ้าผมเดินล็อกเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมกระเถิบมันตรงนี้หน่อย ให้เขาเสียวเล่นๆ โอเคเขาดันไปตรงนั้นนะครับไปครับอยากกินกินไปเลยคุณต้องเอาเรือกินนะ เฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเขาเอาเรือกินจริงๆนะครับ อ่ะเรากินบ้างโอเค ไปเราถอยครับผม เราดันขึ้นไป ไปเราเม็ดแรกไปเลย ได้ใจแล้วเขามีเรือลำเดียวเราต้องรีบจัดการเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเรือแค่ลำเดียว ไปดันขึ้นดันขึ้น ให้ไปฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ยกย้ายเข้าไป <laughs> คุณหนีอย่างไว คุณหนีอย่างเร็วนะครับ นะตั้งรับลงมาก่อน ไปครับม้าเราไป โอเคกินครับผม เราโคนกินเลย กินเข้าไป ฮะ ควรจะทำอะไร เฮ้ย กินเม็ดก่อนดีกว่า เม็ดฟรีนี่หว่า เม็ดหนีไม่ได้ อะไรมาดงมาดัน กินลุกก่อนดีครับ ใจเย็นๆ ลุกก่อน ลุกเข้าไป เอ้า ปิดว่ะ ลุกทีนึง แป๊บนึงนะครับ ผมกินดีไหม ผมว่าผมกินเขาหน่อยดีวะ ผมว่าผมกินเขาก่อนดีกว่า กินตัวนี้ก่อน อ่ะ ลุกเข้าไป ขุนเขาน่าจะต้องหนีไปไกลๆนะครับ ไป ต่อโคนไปเลย เฮ้ย จริงๆผมน่าจะเอาม้ากินโคนเขาก่อนว่ะ ท่านผู้ชม พลาดนะเนี่ย งั้นลุกตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ไป กินเข้าไปเลย เปรี้ยวจัดแล้ว เราเล่นแบบเปรี้ยวจัดนะเนี่ย กินลุกไปก่อน โอเค กินเข้าไป กินเรือครับ นั่นขึ้นไป ไปครับ กด เอา กะจะต่อมาสักหน่อย ไม่ยอมต่อเว้ย นะผมลุกตานี้ โอเคเขาหนีไปตานู้นไว้ กินไปเลยดีไหม ยังไม่ได้นะครับ ต่อม้าดีกว่า เรามีเรือสองลำไง เราได้เปรียบ ไม่ต่อ ไม่ต่อถ้างั้นเราก็ ลุกตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค ยังมีรูหนีได้เว้ย โอเค อ่ะ ลุกตัวนี้เข้าไป โอเค ถ้างั้นเราเจาะตรงนี้แล้วกัน เขาเอาม้ามาลุกเรานะครับ กิน อ๋อ พร้อมกับกินเรือด้วยนี่หว่า โอเค อ่ะ เรากินไปเลย โอเค ไป อีกตัวหนึ่ง ไหลขึ้นไปครับ ไหลขึ้นไป ทำอะไร เราม้วนได้นะครับ เราลุกไปก่อนดีกว่า โอเค อ่ะ ลุกอีกทีหนึ่ง โอเค ไปครับ กินโคน ม้วน ลงมาด้านล่าง เฮ้ย เวลาเราจะหมดแล้ว ต้องรีบแล้วครับ กินก่อน ลุกเข้าไป ไปครับผม ไป มี58วิต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วล่ะ ไป หนี โอเค ไปครับ ไป ลุกกินเรือ กิน จะทันไหมวะเนี่ย กินลุกเข้าไป ไปครับผม ลุกเข้าไป ไปครับผม รีบเลย รีบเลย รีบเลยครับ รีบเลย ไป รีบเลย รีบเลย รีบเลยครับ รีบเลย โอเค ลุกเข้าไปก่อน โอเค ไปครับ โอเค เรียบร้อย ตาย ซีโรเน็ก ซีโอเกน บ๊ายบายครับผม